สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับ RueaJeelo ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel ตอนนี้เราก็มาอยู่เกม 7บาปเป็นอย่างเช่นเคยนะครับ ก็สำหรับวันจันทร์แบบนี้นะครับ จะเป็นข่าวสาร Update และปิดปรับปรุงประจำสัปดาห์ในวันที่ 28 เดือน 3 นะครับ ก็สำหรับวันพรุ่งนี้นะครับ ตัวเกมเนี่ยจะมีการปิดเซิร์ฟตั้งแต่เวลา 9 โมงเช้าถึง 10 โมงเช้านะครับ เป็นระยะเวลารวมทั้งหมด 1 ชั่วโมง เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็อย่าลืมมา logout ออกเกมก่อนช่วงเวลา 9 โมงเพื่อป้องกันข้อมูลของเราด้วยนะ และสำหรับอัศวินคนใหม่นะครับ อย่างที่เพื่อนๆน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะสำหรับคนที่ติดตามข่าวสารมาตลอดนะครับ ว่าน้องเมกาด้าแดง เกียรติแห่งวาลฮาลาวอลคิลี่เมกาด้านะครับ ก็จะถูก Update เข้าสู่เกมนะครับสำหรับน้องเมกาด้าตัวนี้นะครับ มันจะมาในรูปแบบของตู้ Step Up ครับ ถ้าเพื่อนๆเปิดครบ 10 step มูลค่า 242 เพชรนะครับ ก็จะได้น้อง 1 ตัวชัวร์ๆเลยนะสำหรับน้องเมกาด้าตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นตัวละครที่เขาดีไซน์มาเพื่อไว้ใช้สู้กับสัตว์อสูรนะครับ ได้ทุกตัวเลยเพื่อนๆ ด้วยเอกลักษณ์ของน้องนะครับ Trust me ซึ่งจะทำให้เวลาที่ต่อสู้ในสงครามสัตว์อสูรนะครับ ทุกๆ ครั้งที่น้องเมกาด้าใช้ skill จะสามารถเพิ่มค่าพลังที่เกี่ยวข้องกับ HP ได้ 6%สูงสุดจะอยู่ที่ 30%นะครับ นอกจากนี้เนี่ยยังช่วยเพิ่มเกจไม้ตายนะครับให้ 1 เกจด้วยเพื่อนๆ และถ้าฮีโร่นะครับล้างสถานะ debuff จาก skill ได้นะครับ จะสามารถฟื้นฟูพลังชีวิต 20%จากพลังชีวิตสูงสุดได้อีกด้วยนะ ซึ่ง skill set ของเมกาด้านะครับก็มีทั้งลดเกจไม้ตายนะครับ อันนี้ก็จะเหมือน merlin เขียวเลยนะ ที่ rank 1เนี่ยจะลด 1 เกจนะครับ แล้วก็ที่ rank 3จะลดได้ 3 เกจนะครับ ส่วน skill ที่ 2 นี้นะครับ ถ้ามองผ่านๆ มันจะคล้ายกับ skill ของเอเลเต้แล้วก็น้อง Elizabeth Hawk สีฟ้าเลยเพื่อนๆ แต่ว่าอันนี้เนี่ยเขาเอามาโมใหม่เพื่อนๆ ให้มันใช้งานได้ง่ายมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ ก็ที่ rank ขั้น1นะครับจะสามารถถอน debuff ทุกอย่างจากสมาชิกพวกพ้องได้นะครับ ส่วนที่ขั้น2นะครับกับขั้น3เนี่ยมันสามารถมอบเอฟเฟกต์แข็งกร้าวนะครับที่จะช่วยเพิ่มอัตราทนทานนะครับ 30%เป็นระยะเวลา 3 turn ให้กับพวกพ้องได้นะครับ นอกจากนี้นะครับยังสามารถ remove debuff ได้ปกติเลย และถ้ามี debuff ที่ถูกถอนออกเนี่ยก็จะสามารถมอบเอฟเฟกต์แข็งกร้าวนะครับเพิ่มเติมตามจำนวน debuff ที่ถอนได้อีกด้วยนะ ก็สำหรับตรงนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเขาเขียนผิดหรือเปล่านะครับ เพราะว่า rank 2เนี่ยเขาเขียนว่าหมู่ใช่ไหมแต่ว่า rank 3เนี่ยเขาเขียนว่ามอบให้สมาชิก 1 คนนะครับ ผมว่าตรงนี้เขาน่าจะเขียนอะไรผิดนะ ก็รายละเอียดที่แน่นอนยังไงเนี่ยเดี๋ยวเรารอดูตอนที่มันเข้าเกมแล้วอีกทีก็ได้นะครับ ตรงนี้นะ ซึ่งคะแนนเมกาด้านะครับทางเว็บเกมวิทเนี่ยให้คะแนนถือว่าค่อนข้างโอเคเลยเพื่อนๆคะแนนอยู่ที่ rank S เลยนะครับสำหรับตอนนี้นะ และแน่นอนในสงครามสัตว์อสูรนะครับตัวละครเมกาด้าตัวนี้เนี่ยได้อยู่ tier S บวกเลยครับ ส่วนคอนเทนต์อื่นๆนะครับ <laughs> ก็ตามที่เห็นนะ คือมันแทบจะใช้งานคอนเทนต์อื่นไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเป็นตัวละครที่เขาทำมาแบบเฉพาะทางนะอ๋อแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งสำหรับวัตถุศักดิ์สิทธิ์ของน้องนะครับ มันก็จะไม่ส่งผลนะ เพราะว่ามันต้องใช้ skill ฟื้นฟูนะครับที่เป็นสีเขียวนะ แต่ว่าตัวน้องตัวนี้เนี่ยมันไม่มีครับ แต่สิ่งที่ได้เนี่ยก็คือค่า stat นะครับยังได้อยู่นะ และคะแนนตีบอสสัตว์อสูรนะครับ ก็บอสนกเนี่ยได้ S เพื่อนๆ บอสกวางก็ S นะครับ ส่วนบอสหมาเนี่ยได้ SS เลยนะครับสำหรับเมกาดาตัวนี้นะ สุดท้ายดีท็อกเนี่ย <laughs> อันนี้ยังไม่มีขึ้นโชว์นะครับ อาจจะเพราะยังไม่มีทีมที่เหมาะกับน้องขนาดนั้นนะเขาก็เลยยังไม่ Update ให้นะครับ ส่วนเซตอุปกรณ์ที่แนะนำนะครับ ก็จะมี 2 เซตด้วยกัน เซตแรกเนี่ยจะเป็นเซตเลือดนะครับกับต้านคีครับ ส่วนเซตที่2นะครับก็จะเป็นเซตป้องกัน 6 ชิ้นเลยเพื่อนๆ เพราะเมกาดาตัวนี้เนี่ยมันไม่ใช่ตัวที่แบบทำ damage ได้นะครับ skill set เนี่ยมา support จ๋าเลยนะ ก็สำหรับเมกาดาตัวนี้นะครับ ถ้าใครที่มีเพชรเหลือนะครับ ผมก็อยากจะแนะนำให้เปิดไว้สักตัวก็น่าจะดีนะ แต่ถ้าใครที่มีเพชรไม่เยอะนะครับ เราคิดว่าเรามีตัวที่สามารถทำหน้าที่แทนน้องได้อยู่แล้ว แล้วอยากจะลุ้นสักหน่อยเนี่ย ก็อาจจะเปิด 31 เพชรก็ได้นะ ก็จะมีโอกาสสุ่มได้ 2 ครั้งนะครับ ตรงนี้ก็ต้องลองตัดสินใจกันดูนะ ต่อมาคอนเทนต์ใหม่ครับ สงครามบอสกลุ่มอัศวิน สัตว์อสูรเบอร์กิอุสนะครับ ก็จะกลับมานะครับต่อจากบอสอาคุมุนะสำหรับระยะเวลาเนี่ยมันก็จะเริ่มอาทิตย์หน้าเพื่อนๆวันที่ 2 เดือน 4 นะครับ เวลาบ่าย 2 ครึ่งเป็นต้นไปนะ ต่อมากิจกรรมใหม่ครับ กิจกรรมเพิ่มรางวัลการันตีสงครามสัตว์อสูรชั้นที่ 3 ครับ สำหรับสัตว์อสูรที่เข้าร่วมนะครับจะมีเพียงแค่ 3 ตัวเพื่อนๆเฮลเวกเอทิเนียแล้วก็สกอร์กับฮาตินะครับก็จากเดิมนะครับต้นกำเนิดสายลม ต้นกำเนิดกระแสน้ำแล้วก็ต้นกำเนิดอัสดงเนี่ย จะได้รับ 1 ชิ้นเวลาเคลียร์ได้ใช่ไหมมันก็จะเพิ่มให้เป็น 2 ชิ้นนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยดีมากๆกับคนที่กำลังแบบทำทีมนะครับ แล้วก็ของยังไม่ครบนะ นอกจากนี้ครับพอ part กิจกรรมเนี่ยมันก็กำลังจะหมดเวลานะครับ พอ part ใหม่เนี่ยก็กำลังจะเข้ามาแล้ว และที่เข้ามาเนี่ยเพื่อนๆนี่เลยใครที่กำลังรอชุด Ultimate Escanor นะครับเวอร์ชัน Rugby นะ Update รอบนี้เนี่ยก็จะมาด้วยนะครับ ใครที่จัด Hawk Pass อยู่เสมอนะครับ ก็ไปจัดกันได้นะ ส่วนใครที่ยังไม่เคยจัด Hawk Pass นะครับ เอาจริงผมแนะนำนะ ใครที่อยากจะเล่น 7 บาปยาวๆนะครับ Hawk Pass เนี่ยมันเป็นอะไรที่คุ้มมากเพื่อนๆ เพราะว่าเราเนี่ยจะได้ costume นะครับระดับ UR ฟรีทุกเดือนนะครับ แต่ตรงนี้เพื่อนๆก็ต้องซื้อ Hawk Pass แบบต่อเนื่องด้วยนะ เพราะว่าแต้ม Hawk Pass นะครับไอ อาหารเหลือเนี่ย <laughs> มันจะได้เพิ่มนะครับ ทบเรื่อยๆ ตามจำนวนครั้งที่เราซื้อต่อเนื่องนะ ซึ่งสูงสุดเนี่ยรู้สึกว่าจะอยู่ที่ซื้อ 3 ครั้งติดต่อกันนะครับ ส่วนของรางวัลอื่นๆใน Hawk Pass นะครับ ตรงนี้ก็จะเหมือนเดิมเลยนะครับ อันนี้ผมก็ข้ามเลยละกัน แล้วก็สุดท้ายครับ กิจกรรมต่อสู้นะครับสำหรับกิจกรรมต่อสู้อาทิตย์นี้เนี่ยมาเพียงแค่อันเดียวเท่านั้นเพื่อนกับหน้ากากโกลาหลนะครับ ผลงานกิจกรรมก็จะเป็นถ้วยแสงนะครับ แล้วก็รางวัลเคลียร์ครั้งแรกจะเป็นหีบ SSR หีบทองนะครับอันนี้ และแน่นอนมีภารกิจนะครับ ถ้าเพื่อนๆทำครบ Achievement ครบทุกอย่างจะได้รับเพชรเพิ่มเติมอีก 2 เม็ดด้วยครับ โอเคครับ ก็ทั้งหมดนี้นะครับจะเป็นข้อมูล Update ของวันนี้ครับ และอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะเตือนเพื่อนๆนะ คือผมเนี่ยลืมเตือนในคลิปที่แล้วนะครับ กับเขาวงกตใต้ดินนะครับ พรุ่งนี้เนี่ยมันก็จะหมดซีซั่นแล้วเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นใครที่ดองอยู่นะครับ ตอนนี้เนี่ยผมแนะนำว่าให้เริ่มปั่นกันได้แล้วนะ เพราะเขาวงกตรอบนี้เนี่ยถ้าเพื่อนๆเคลียร์ได้นะครับ จะได้รับเพชรเพิ่มเติม 30 เม็ดแล้วมันยังมีร้านค้าเขาวงกตนะครับ ให้เราสามารถแลกของเพิ่มเติมได้ด้วยนะ ซึ่งไอ้ร้านค้าเขาวงกตเนี่ยมันมีการ์ด artifact ด้วยนะครับ1ใบนะ ซึ่งผมคิดว่าใบนั้นเนี่ยควรจะแลกไว้นะครับ แต่ว่าของอย่างอื่นเนี่ยถ้าไม่มีเวลาปั่นไม่ทันจริงๆเนี่ยข้ามไปก่อนก็ได้ครับ เพราะว่ามันจะเป็นวัตถุดิบอัปเกรดตัวละครทั่วไปนะ โอเคครับ ก็ทั้งหมดนี้นะครับจะเป็นข้อมูลที่ผมนำมาฝากเพื่อนๆในวันนี้นะ และสำหรับอาทิตย์นี้เพื่อนๆ เดี๋ยววันพุธพฤหัสนี้ที่เซิร์ฟญี่ปุ่นเนี่ยมันจะมี Update นะครับ ผมว่ามันต้องมีอะไรเซอร์ไพรส์แน่นอนนะ เพราะอย่างที่บอกไปถ้าจากการคาดเดาเนี่ยมันจะเป็นตู้ตัวละครนะครับมาติดกัน 2 ตู้ครับสำหรับใครที่ไม่อยากพลาดข้อมูลนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามช่องของผมด้วยนะครับ พร้อมกับกดกระดิ่งแจ้งเตือน เวลาที่ผมอัพคลิปเนี่ยจะได้ไม่พลาดกันนะสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
ただ風に揺られて何も考えずに、ただ雲を眺めて過ごすのもいいよね。誰しも何かしら使命を抱えてる。ただそれだけのこと、悩むのはもうやめた。さざ波の音に癒されてく。奇跡を運ぶ風の音、時を閉じ込めて。